มาที่สกู๊ปพิเศษประจำวันนี้นะครับ ศูนย์ศึกษาการพัฒนาภูพานอันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดสกลนครก็คัดเลือก 19 โครงการเด่นจากเกือบ 300 โครงการที่ประสบความสำเร็จนะครับ ขยายผลเผยแพร่ให้ประชาชนในภาคอีสาน คุณเขมิออนวงศ์ดีลาภมีรายงานครับ
ศูนย์ศึกษาการพัฒนาภูพานอันเนื่องมาจากพระราชดำริ มี3ดำมหัศจรรย์ที่พร้อมมอบให้เกษตรกรยากจนนำไปสร้างรายได้ โคเนื้อทาจิมะภูพานเป็นโคผิวดำที่ปรับปรุงสายพันธุ์มาจากพ่อโคทาจิมะของญี่ปุ่น แต่เลี้ยงง่ายเหมือนโคทั่วไป ทนทานต่อโรคและสภาพอากาศของไทย ที่สำคัญให้เนื้อคุณภาพเยี่ยมใกล้เคียงกับเนื้อโกเบราคาแพง ศูนย์ภูพานพร้อมแจกน้ำเชื้อให้เกษตรกรนำไปผสมเทียมกับแม่พันธุ์ที่มีอยู่แล้วได้เองในกลางปีนี้ สุกรภูพานพัฒนามาจากจุดเด่นของสุกรเหมยซานของจีนและสุกรอีก3สายพันธุ์จนได้สุกรตัวดำที่มีขนาดกระทัดรัดให้ลูกดกครอกละ 14-16 ตัวเลี้ยงลูกเก่งทนทานต่อโรคระบาดเนื้อแดงมากไขมันน้อยต้นทุนการเลี้ยงต่ำสามารถกินอาหารที่หาได้ง่ายเช่นหยวกกล้วยผสมปลายข้าวหรือเศษอาหารจากครัวเรือน
นอกเห็นไหมฮะลักษณะภายนอกเนี่ยก็มีผิวหนังดำนะครับผมดำประมาณปากก็ดำ
ไก่ดำภูพานที่ดำทั้งตัวตั้งแต่ขนถึงกระดูก
นะครับ
ปล่อยเลี้ยงได้ตามธรรมชาติหรือสร้างโรงเรือนแบบง่ายๆให้คุ้ยเขี่ยหากินเองจุดเด่นอยู่ที่ออกไข่ฟักไข่และเลี้ยงลูกได้เองขายได้ราคาสูงกว่าไก่พื้นเมือง
คราวนี้มาดูถึงเนื้อข้างในเนี่ย
3-4 เท่าเพราะเป็นอาหารสุขภาพ ทั้งสุกรและไก่ดำเกษตรกรสามารถยืมพ่อแม่พันธุ์จากศูนย์ภูพานไปเลี้ยงให้ออกลูกหลานแล้วค่อยเอามาคืน
ใช่ครับตามพระราชดำรัสของในหลวงเนี่ยท่านทรงตรัสไว้แล้วว่าการเลี้ยงพันธุ์สัตว์ใดๆก็ตามที่ศูนย์ศึกษาการพัฒนาภูพานจะดำเนินการสนับสนุนเนี่ยต้องเป็นพันธุ์สัตว์ที่เลี้ยงได้ง่ายใช้เทคโนโลยีที่ไม่สูงมากนักใช้อาหารที่มีในท้องถิ่นและข้อสำคัญคือเลี้ยงแล้วต้องมีกำไรซึ่งสามดำมหัศจรรย์แห่งศูนย์ภูพานสามารถตอบโจทย์ตามแนวพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้ทั้งหมดครับ
นอกจาก3ดำมหัศจรรย์แล้วนะคะยังมีอีก 16 โครงการที่ศูนย์ศึกษาการพัฒนาภูพานอันเนื่องมาจากพระราชดำริเตรียมถ่ายทอดสู่เกษตรกรในพื้นที่ภาคอีสาน ตัวอย่างของความสำเร็จเช่นข้าวพันธุ์สกลนครข้าวขาวดอกมะลิ105เกษตรทฤษฎีใหม่การเพาะเห็ดเศรษฐกิจและเห็ดพื้นเมืองจะเป็นทางเลือกให้ผู้สนใจนำไปประยุกต์ใช้เพิ่มรายได้ของตนตามความเหมาะสมโดยมีศูนย์ภูพานเป็นแกนกลางในการถ่ายทอดองค์ความรู้ผ่านการประสานงานจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเช่นอบต.และเทศบาลในทุกจังหวัดภาคอีสานเคมิออนวงดีลาภสำนักข่าวไทยรายงานจากจังหวัดสกลนคร